ยำจานใหญ่ที่สุดประเทศจานละ 1,999 บาทเราต้องการความเป็นที่สุดในเรื่องของร้านยำ โอ้โห จะบอกว่าทานได้กี่คนเป็น 10 คนก็ทานได้กล้ายืนยันเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือหมูทอด ไก่ทอดน้ำปลาสามชั้นทอดน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แทบทุกโต๊ะจะต้องสั่ง ต้องบอกว่าผลตอบรับของเราดีขึ้นเรื่อยๆเลย ช่วงพีคๆนะคะเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณ 200-300 คิวอะค่ะ วันธรรมดาก็ประมาณ 100 คิว สวัสดีค่ะ เจ๊แพรนะคะ เป็นเจ้าของร้านเจ๊แพรโคตรยำค่ะ จริงๆอะค่ะ แพรทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลังเกี่ยวกับการเป็นสไตลิสต์แต่มันรู้สึกว่าแบบว่ามันไม่ใช่ตัวเรา ก็เลยแบบว่าชวนแฟนกลับมาอยู่ที่บ้านเกิด ก็เลยกลับมาเปิดร้านยำเล็ก ๆ ก็เลยมากู้เงินเขา10,000เพื่อที่จะมาเปิดร้านยำเล็ก ๆ ข้างทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มจากขายวันแรกได้เงินประมาณ1,000 กว่าบาทเองอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าดราม่ามันเยอะเยอะเยอะมาก แต่ว่าเราคิดว่าเราเชื่อมั่นในตัวเองอะค่ะท้ายที่สุดแล้วอะมันก็พิสูจน์ด้วยมาตรฐานของเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ว่าจะกี่ดราม่าก็ยิ่งเจอดราม่ายิ่งโตขึ้น ยิ่งเจอยิ่งโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามว่าใช้เวลานานไหมก็นานพอสมควรค่ะ ข้อแตกต่างนะคะก็คืออันดับแรกเลยคือราคาถูก ถึงจะเป็นร้านใหญ่คนรู้จักเยอะแยะมากมายเนี่ยส่วนหนึ่งเลยมาจากราคาถูก พอถูกแล้วอะไร พอถูกแล้วก็ต้องอร่อยด้วยนะคะ แล้วก็ของก็ต้องสดเพราะเราขายของทะเลท้ายที่สุดแล้วอะมาตรฐานราคาแล้วก็รสชาติเนี่ยที่ทำให้แพรอยู่ได้แล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ยำจานใหญ่ที่สุดประเทศจานละ 1,999 บาท อยากจะบอกว่ามันรวมวัตถุดิบทั้งมหาสมุทรไว้ในจานเดียวเลยก็ว่าได้นะคะโอ้โห จะบอกว่าทานได้กี่คนเป็น 10 คนก็ทานได้กล้ายืนยันเลยนะคะ ถามว่ากี่อย่างเอาตรงๆนะจำไม่ได้ เพราะว่ามันเยอะเยอะจนแบบว่าเราไม่รู้จริงๆว่าในจานนั้นมันมีกี่อย่าง แต่ไม่น่าจะต่ำกว่า 30-40 อย่าง รวมวัตถุดิบทุกอย่างค่ะ ยำของที่ร้านเนี่ยจะมี 2 สูตรทั้งปลาร้าแล้วก็ไม่ปลาร้าอย่างเช่นยำปลาร้าเนี่ยเป็นปลาร้ากลิ่นไม่แรงมากที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือหมูทอดไก่ทอดน้ำปลาสามชั้นทอดน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แทบทุกโต๊ะจะต้องสั่งอันนี้คือ signature หลักของทางร้านเราเลยค่ะ
อาหารที่ร้านเป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้อร่อยอยู่ครับผมให้เยอะมากชอบยำจานใหญ่ครับเยอะมากนะครับ
อร่อย
ฝากร้านเจ๊แพรโคตรยำนะคะ ตอนนี้เจ๊แพรมีสาขาประมาณ 30-40 สาขาด้วยนะคะ ใกล้ที่ไหนก็ไปทานที่นั่น แต่ถ้าอยากมาทานต้นฉบับ signature อยากมาเจอเจ๊แพรนะคะ ก็มาได้ที่พนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะ ร้านเปิดทุกวันแล้วตอนนี้ไม่มีวันหยุดนะคะ ตั้งแต่ 9:30 นเนี่ยจนถึง 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ของหมดก่อนก็อาจจะปิดก่อน ช่องทางการติดต่อนะคะ 025320607 นะคะ หรือติดตามโปรโมชั่นดีๆ ได้ที่เพจ Facebook นะคะ แล้วก็ TikTok นะคะ ทางช่อง YouTube ได้หมดเลยนะคะ